ไม่ใช่ชาชักแต่เป็นมะนาวชักนะครับคุณ
มีน้ำไหมสรุปมะนาว
แต่ ถ้าคุณบีบแบบเนี้ยมันจะให้คุณสิ้นเปลืองพลังงาน เรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับรอสักครู่นะครับ
<laughs> ไม่เจอ ว่าไม่เจอ ไม่ค่อยเถอะไม่เจอ ทำไม
ใช้ตรงนี้ได้ครับ ดูนะครับ
เออเออเออเอานี่นี่
คุณก็กดลงไปตรงนี้
เออเออ
เนี่ยตั้งลงไป
อันนี้คืออะไร
มะนาวของผมกินได้ทั้งเปลือกเลย คือว่าไอ้ตัวนี้แหละ สามารถไปบรรเทาอาการเจ็บคอ
เดี๋ยว